ไทยฟู้ดกู๊ดเทส บาย ฟู้ดไกด์ไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ พบกับ Food Guide Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
10 ผลไม้ช่วยในเรื่องขับถ่าย แก้อาการท้องผูก อาการท้องผูกถือเป็นปัญหาสุขภาพที่ทุกคนต้องเคยเจอ และเมื่อมีอาการท้องผูก มันจะส่งผลทำให้ผิวหน้าหมองคล้ำ รู้สึกอึดอัด หงุดหงิดง่าย และร่างกายอ่อนแรง อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการเป็นริดสีดวงทวารอีกด้วย ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูผลไม้ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แก้อาการท้องผูกกันค่ะ 1. กล้วยน้ำว้าสุก เนื่องจากเพคตินในผลกล้วยน้ำว้าสุกนั้น จะช่วยแก้ปัญหาท้องผูกได้ดี เพราะเพคตินจะเต็มไปด้วยไฟเบอร์ ที่เมื่อกินเข้าไปแล้วจะช่วยให้ขับถ่ายคล่องตัวมากขึ้น อีกทั้งขณะเดียวกัน ในผลน้ำว้าสุกยังมีวิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B6 และวิตามิน C ที่ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานภายในร่างกาย 2. มะละกอ มะละกอมีน้ำย่อยธรรมชาติที่สามารถกำจัดคราบโปรตีนเก่าๆ ที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้ออกไป ช่วยกำจัดอุปสรรคที่ขัดขวางการขับถ่ายของลำไส้ รวมทั้งยังสามารถแก้ปัญหาท้องผูกได้ดีอีกด้วย ซึ่งการทานมะละกอ ในมะละกอจะทำให้ผิวพรรณดี ช่วยชะลอวัย เนื่องจากมะละกอมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูง 3. มะขาม สำหรับคนที่มีอาการท้องผูกเรื้อรัง ถ่ายไม่ออกนานเป็นสัปดาห์ ขอแนะนำให้แก้อาการท้องผูก ด้วยมะขามเปียก1ก้อน แช่ในน้ำอุ่นประมาณ3แก้ว แล้วใช้ช้อนบี้เพื่อให้น้ำมะขามเปียกข้นๆ แล้วนำมาดื่มให้หมดแก้วก่อนเข้านอน 2-3 ชั่วโมง และในวันพรุ่งนี้เราก็จะได้ขับถ่ายอย่างสบายท้อง 4. ลูกพรุน ลูกพรุนเป็นผลไม้ที่ช่วยแก้ปัญหาท้องผูกหรือขับถ่ายได้ดี เนื่องจากในลูกพรุน1ลูกจะมีปริมาณไฟเบอร์สูงถึง 1.4 กรัม ซึ่งหากกินลูกพรุนและดื่มน้ำวันละ 1.5 ถึง 2 ลิตร จะทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้น อีกทั้งในลูกพรุนยังมีปริมาณไขมันต่ำและแคลอรี่น้อย จึงสามารถทานเพื่อใช้ลดน้ำหนักได้ 5. แอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียวมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาท้องผูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในที่นี้เราขอแนะนำให้กินแอปเปิลเขียวแบบไม่ต้องปอกเปลือก เพราะในแอปเปิลเขียวจะมีไฟเบอร์ครบ 4.4 กรัม ต่อปริมาณแอปเปิลเขียวขนาดกลาง 1 ผล ซึ่งกากใยในแอปเปิลเขียวเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยในการแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี 6. ส้ม สำหรับใครที่มีปัญหาท้องผูกเนื่องมาจากการกินน้ำน้อย ขอแนะนำให้กินส้มเขียวหวาน เนื่องจากในส้มนอกจากจะมีไฟเบอร์เยอะแล้ว ยังมีปริมาณน้ำในปริมาณที่สูงเช่นกัน ดังนั้นจึงมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาท้องผูกได้เป็นอย่างดี 7. มะม่วงสุก จากการศึกษาของวารสาร Gastroenterology พบว่าไฟเบอร์ในมะม่วงสามารถปรับสภาพแวดล้อมในลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น เมื่อรวมกับฤทธิ์ของวิตามินซี ในส่วนของการช่วยระบาย ก็จะยิ่งทำให้มะม่วงมีประโยชน์ต่อการทำงานของลำไส้มากขึ้นไป และช่วยลดอาการท้องผูก อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่มีไขมันอิ่มตัวน้อย คอเลสเตอรอลต่ำ โซเดียมต่ำ อีกทั้งยังมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสลายโปรตีนให้ง่ายต่อการดูดซึมของร่างกาย 8. สับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้ที่ช่วยย่อยได้เป็นอย่างดี เนื่องจากในสับปะรดจะมีน้ำย่อยจากธรรมชาติเหมือนกับเช่นในมะละกอ ดังนั้นหากใครรู้สึกอาหารไม่ย่อย ถ่ายไม่ค่อยสะดวก ขอแนะนำให้ลองทานสับปะรดเพื่อช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ อีกทั้งกากใยในสับปะรดยังช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีอีกด้วย 9. แก้วมังกร แก้วมังกรถือเป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูง ดังนั้นจึงสามารถช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายทำงานได้สะดวก ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เม็ดสีดำเล็กๆที่มีลักษณะคล้ายเม็ดแมงลักที่อยู่ในเนื้อแก้วมังกร ยังมีกรดไขมันที่สามารถช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลออกจากร่างกายได้อีกด้วย 10. ละมุด ละมุดถือเป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารในปริมาณที่สูง จึงช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี แต่เราก็ไม่ควรทานบ่อยจนเกินไป เนื่องจากในละมุดสุกจะมีน้ำตาลอยู่ในปริมาณที่สูงเช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 ผลไม้ที่ช่วยในการขับถ่ายแก้อาการท้องผูกที่ทางเรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแก่แอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ